พี่น้องนักลงทุน เรานัดพบกันเสาร์ที่ 12 มีนาคม 2559 ที่โรงแรมแมนดาริน มา Start Up Up Start ความรู้การลงทุน นักวิเคราะห์ และ 2 ปอผู้ยิ่งใหญ่ สนใจจองบัตรโทร 086 490 2823 คุ้มค่าเวลา คุ้มค่าลงทุนกับชาวชีวิตธุรกิจ
คุณม่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อเช้าเราก็ตามหุ้นไปตัว
หุ้น
KSL
เข็นคกนะฮะเข็นยากจริงๆนะครับ
อ่า จริงเหรอพี่เข็นไม่ขึ้นเหรอ
กำลังรอดูอยู่ให้เวลาอีกวันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ถ้าราคามันยืนได้ก็มี
KSL
นะครับ
อ่าใช่ใช่
ตลาดเปลี่ยนแนวค่อนข้างเร็วนะครับตอนสักช่วงบ่ายนะฮะมีแรงซื้อพลังงานเข้ามานะฮะแล้วก็
ค่ะฟุบๆเลย ค่ะ
รับเหมาพลังงานเอาขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ก็ สัญญาณมันก็จะทำให้วันพรุ่งนี้เนี่ยแนวโน้มมันจะมี rebound ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็ ต้องมาจับตัวกลางที่มีแนวโน้มดี ซึ่ง ผมดูแล้วเนี่ยตัวกลางที่เป็นกึ่งรับเหมา แล้วก็เพิ่งมีข่าวดีออกมาล่าสุดเนี่ย ผมคิดว่า จะเป็นตัวSCI นะคุณม่อน
ค่ะตัวเดิมนะที่เคยแนะนำ
ใช่ ตัวนี้เนี่ยปรับฐานลงมารอบหนึ่งแรงๆแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เนื่องจากว่าการปรับฐานลงมาเพราะว่างบการเงินเขาไม่ค่อยดีไตรมาสที่ 4 แต่ว่าสิ่งที่เขาประกาศออกมาคู่กันก็คือการร่วมทุนกับ2บริษัทนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมทุน2บริษัทในการทำ property แล้วก็ทำทั้งในเรื่องของ พลังงานทางเลือก
ค่ะ
ซึ่งเท่าที่ผมเคยคุยกับผู้บริหารเนี่ยว่า บริษัทเนี่ยได้โรงไฟฟ้ามาแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
ได้มาหลายโรงด้วย ทั้งเป็นโรงที่รับรู้รายได้ ทันทีและโรงที่ก่อสร้าง นะฮะมีหลายโรง ซึ่งอันนี้จะเป็นข่าวใหม่ของตัว SCI นะครับ ผมว่า ราคาหุ้นไม่น่าจะลงมาด้วยของตัว SCI นะฮะส่วนคนที่เล่นเป็นรอบ
อืม
นะครับ ผมให้แนวต้านการขึ้นของเขาในรอบนี้เนี่ยอยู่ที่ 8 บาทนะครับ
อืม
SCI นะครับ
8 บาทแนวต้านนะฮะ
ใช่ครับ เป็นสำหรับคนเล่นรอบนะฮะ แล้วก็แนวหลุดนะฮะ ขยับขึ้นมาเป็น 7.25 นะครับสำหรับ SCI น่าซื้อครับ
ค่ะ
ฟอร์มสวยพื้นฐานดี ไตรมาส 4 เป็นไตรมาสที่เขาแย่ที่สุดผ่านพ้นไปแล้วครับ จากนี้ไป SCI พุ่งกระฉูดครับ ผลประกอบการดีมาก
ค่ะ
นะฮะฝาก1ตัวเล่นสั้นแนวต้าน 8 บาท แนวหนี 7.5 นะครับ ฝาก1 ตัวสำหรับตอนเย็นนี้ครับ
ค่ะ
คุณม่อนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะนั่นก็เป็น